ก็คือถอนฟันกรามล่างออกค่ะตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัยทีเนี้ยฟันล่างก็เลยล้มค่ะ ค่ะชื่อกมลทิพย์ทองอุ่นค่ะชื่อเล่นชื่อซิมค่ะค่ะเริ่มแรกก็คือมาจัดฟันนะคะตอนแรกก็คือหา search ในอินเทอร์เน็ตอะค่ะก็เจอที่นี่ก็เลยลองดูโปรโมชั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เห็นมีแบบ เดือนละ1,500อย่างเงี้ยค่ะก็เลยลองเข้ามาปรึกษาคุณหมอดูค่ะคุณหมอก็แนะนำดีค่ะแบบไม่ยัดเยียด ก็คือคุณหมอแนะนำถ้าเราอยากทำเราก็ทำค่ะถ้าเกิดไม่อยากทำคุณหมอก็ไม่ได้ยัดเยียดว่าแบบต้องทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยตัดสินใจทำที่นี่ค่ะแล้วก็มีไปถอนฟันออกค่ะฟันกรามคุณหมอก็เลยแนะนำว่าถ้าเกิดยังไงจัดฟันเสร็จก็ฝังรากฟันเทียมด้วยเพราะว่าจะได้ไม่ฟันล่างจะได้ไม่ล้มแล้วก็ไม่ต้องมาจัดฟันใหม่อีกรอบอะค่ะจะได้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยตัดสินใจทำฝังรากฟันเทียมด้วยค่ะก็มีหลายแบบให้เลือกอะค่ะคุณหมอก็แนะนำดีอะค่ะไม่แล้วก็เหมือนเดิมค่ะคุณหมอก็ไม่ยัดเยียดคืออยากทำแบบไหนก็ทำตามงบประมาณที่เราจ่ายได้อะค่ะค่ะ กังวลมากก็เลยไป search ข้อมูลใน YouTube ดูอะค่ะแต่ว่าใน YouTube เขาก็บอกว่าไม่เจ็บก็เลยโอเคมันไม่เจ็บค่ะแต่ว่ามันกลัว <laughs> มันมีความกลัวแต่ว่าไม่เจ็บค่ะอยากให้มาลองทำดูค่ะสำหรับคนที่มีปัญหาค่ะ ก็จริงๆพอจัดแล้วมันก็ตั้งตรงปกติอะค่ะแล้วก็ใส่รากฟันเทียมก็ฟันที่มันโหว่ไปอะค่ะมันก็กลับมาปกติมี สามารถยิ้มแล้วก็มั่นใจขึ้นอะค่ะ ดีค่ะตั้งแต่ พนักงานต้อนรับคุณหมอแล้วก็ผู้ช่วยแพทย์คือ บริการดีค่ะพูดจาน่ารักทุกคนค่ะแล้วคุณหมอก็ถามตลอดว่าเจ็บไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะไม่ได้แบบคือคุณหมอมือเบามากค่ะทำกับคุณหมอวดีค่ะ สาขาลาดห้าแยกลาดพร้าวนี้ติดกับรถไฟฟ้าพหลโยธินเลยค่ะออกมาปุ๊บก็ถึงคลินิกเลย แต่ว่าคลินิกก็คือดูสะอาดสะอ้านนะคะก็คุณหมอก็ใจดีอะค่ะคือคุณหมอไม่ได้แบบว่าต้องทำนะอะไรเงี้ยแต่ว่าคุณหมอก็จะแนะนำว่าต้องทำอะไรบ้างค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ก็จะแจ้งล่วงหน้าแล้วก็ให้เราตัดสินใจว่าเราจะทำหรือไม่ทำค่ะ อยากให้มาลองทำดูค่ะถ้าเกิดมีปัญหาการใช้ชีวิตกับฟันจริงๆก็คืออยากให้มาลองทำดูค่ะ